ถึงแม้ว่าเขาจะดูยิ่งใหญ่นะครับ ยิ่งใหญ่ขนาดไหนเนี่ยแต่ถามว่ามันมีความชอบธรรมไหม ผมถามง่ายๆนะ คุณว่าญี่ปุ่นยิ่งใหญ่ไหมสมัยสงครามโลก ญี่ปุ่นบุกจีนได้นะประเทศเล็กบุกทั้งเอเชียเลย เยอรมันนี่บุกยุโรปทั้งยุโรปเลยนะครับ แล้วผมถามว่าชนะไหม
อืม
ผมถามคุณคำหนึ่งอะไอ้บูรพาพยัคฆ์คสชเนี่ยของภูมิพลเนี่ย พวกมึงเก่งกว่าเยอรมันเหรอวะ มึงเก่งกว่าญี่ปุ่นเหรอขอโทษ ไม่ใช่ดูถูก ถ้าพูดหยาบๆไม่ได้ฝุ่นเขาอะ เทียบกับประเทศอื่นไม่ได้ทหารไทยเก่งไหม ทหารไทยอย่าไปเทียบกับอเมริกาครับ อย่าไปเทียบกับเวียดนามคุณสู้เขาไม่ได้หรอกคนละเรื่อง ไม่มีราคา คุณรบกับประเทศใกล้ๆบ้านคุณประเทศเล็กๆแต่คุณก็มีทางชนะไม่เคยชนะเขาเลย ทหารคุณมีแต่ตีกอล์ฟ มีแต่ซื้ออาวุธ ทำอะไรเป็น อย่างมากเอาปืนยิงเสื้อแดงเขานั่นเองครับไม่มีอะไร แล้วคิดหรือว่าจะอยู่ได้ ในความเป็นจริงนะเขาอ่อนครับสิ่งที่แสดงวันนี้คือแสดงความอ่อนแอ ไอ้นั่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ยอม ตั้งศูนย์ปราบโกงประชามติมันยังไม่ยอมมาคิดดูนะ
เขากลัวอะไรฮะคุณลุงประเด็นเนี้ยค่ะ
มันเหมือนทฤษฎีสมัยโบราณน่ะ โบราณใช้วิธีทรมานให้กลัวนะ
อืม
จารีตนครบาลล่าแม่มดใช่ไหม จับไปถ่วงน้ำจับไประยำตำบอล คือทำให้กลัวครับ ทำให้เข็ดทำให้ขยาด ซึ่งมันเป็นความป่าเถื่อนใช้ไม่ได้ผล แล้วก็เชื่ออย่างนี้นะครับว่าตัดไฟแต่ต้นลม
อืม
ผมเคยคุยกับทหารบางคนเขาบอกว่า ประชาชนน่ะเหรอยิงมันสามรอบก็จบ ผมถามพี่เขาบอกคิดอย่างนั้นจริง ยังมากก็ใช้ลูกปืนครับเดี๋ยวมันก็กลัว ทีแรกไม่กลัวที่มันก็กลัวใครไม่กลัวตาย
อืม
อีกอย่างนึงทหารยิงแล้วทหารไม่ผิดทหารยิงแล้วได้เลื่อนยศนะ รัฐมนตรีทหารทุกวันนี้ก็คือคนที่ฆ่าประชาชนนะครับคสช.ทั้งหมดคือกลุ่มที่ฆ่าประชาชน ทั้งหมดเลยเนี่ยประยุทธ์จันทร์โอชาประวิตรใครต่อใครเนี่ยมันก็คือวางแผนปล้นอำนาจ ไพบูลย์คุ้มฉายาคุมทหารไปสังหารประชาชนในวัดปทุมวนาราม ก็มันยิงประชาชน sniper ยิงไม่เห็นเลย บูรพาพยัคฆ์ทุกวันนี้คือทหารที่มือเปื้อนเลือด ใครที่กล้าสังหารประชาชน คุณยิ่งทำเลวระยำบัดซบเท่าไหร่คุณยิ่งได้ดีเท่านั้นครับในราชการนี้ ปัจจุบันคสช.มันถืออย่างเดียวเพราะว่ามันต้องทำทุกอย่างเพื่อรักษาบัลลังก์ รักษาความมั่นคงของระบอบกษัตริย์ ไม่อย่างนั้น เขาไม่ให้มันอยู่นะ ตอนนี้มีหน้าที่เดียวอยากกินกระดูกอยากได้เงินงบประมาณใช่ไหม อยากจะกอบโกยใช่ไหมเพราะนั้นหน้าที่หลักคือว่า ทหารคสช.จะต้องไล่งับ จะต้องทำลายอริศัตรูให้มันหมดให้มันสิ้น ให้มันสงบราบคาบเพื่อความราบรื่นในการเปลี่ยนราชการ ซึ่งเขาจะเปลี่ยนเมื่อไหร่เราไม่รู้ เขาพร้อมเมื่อไหร่เขาก็เปลี่ยนแล้วครับนะ เขาต้องทำหน้าที่นี้ทหารต้องทำหน้าที่ในการเป็นด่านหน้าครับทำทุกอย่างรับคำด่าไป ทำงานให้ระบอบเจ้า โดยที่เจ้าทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เงียบๆแต่ไม่ทำไม่ได้นะครับ ทุกฝ่ายเนี่ยคุณดูง่ายๆไม่ต้องดูเรื่องยากนะ ทุกวันนี้จะมีการเดินหน้าไล่ล่าฝ่ายประชาธิปไตย คดีสารพัดคดีครับบางทีลืมไปแล้วยังงัดขึ้นมาใช้อีก กกต.วาสนาเพิ่มลาภนักการเมืองโดน แต่ละคนจะโดนไปเรื่อยๆครับแล้วตอนนี้ก็คือเล่นธรรมกายเป็นหลัก รับรองเขาไม่เอาไว้หรอกครับ ขอโทษนะครับพูดตรงๆนะ นี่ก็ต้องทำลายทุกชีวิตเขาก็ทำนะ เขากลัวครับ เพราะฉะนั้นคุณจะไปหวังว่า ภาคใต้จะสงบไม่มีทางครับ กรุงเทพยังไม่สงบเลยอ่ะ ขนาดคนมีความรู้การศึกษาอาจารย์อาจารย์จัดมันยังไม่ให้จัดเลย ใช่ไหมกลางเมืองธรรมศาสตร์จุฬาแท้ๆนักการเมืองมันยังไม่ให้จัดชุมนุมตั้งศูนย์ปราบโกงมันมันยังไม่ให้จัดยังไม่ให้ตั้งเลยอ่ะแล้วคุณจะไปหวังอะไรกับภาคใต้สามจังหวัดชายแดน คนนั้นจะไม่โดนหนักไปกว่าเราเหรอครับ
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆนะ เรามีศัตรูตัวเดียวกันเราอยู่ในเรือลำเดียวกัน อย่าไปคิดว่าคุณได้เปรียบนะครับ คุณอยู่กรุงเทพคุณได้เปรียบกินงบประมาณส่วนใหญ่ใช่ไหม คุณไม่เห็นใจคนภาคอื่นเลย ผมถามว่านะ ประเทศที่เขาเจริญ เขาเป็นสหพันธรัฐนะครับใช่ไหม เยอรมันก็เป็นสหพันธรัฐเขาเจริญมากๆเลย เยอรมันขนาดแบ่งเป็นตะวันออกตะวันตกเป็นคอมมิวนิสต์ตั้งครึ่งค่อนประเทศเขายังรับมาเลย รับเป็นภาระเลี้ยงดู เขาเป็นสหพันธรัฐนะครับอเมริกาก็เป็นสหพันธรัฐแบบหนึ่ง ทำไมเขาเจริญล่ะครับ คุณคิดว่าคุณเจริญอยู่กลุ่มเดียวแล้วมันเจริญจริงๆเหรอผมถาม คุณเจริญแค่ในกรุงเทพ คุณเจริญเพราะว่าคุณจบนอกคุณจบจุฬาจบธรรมศาสตร์ คุณใกล้ชิดพระองค์เนี่ยนะ ผมถามว่าเป็นความเจริญที่แท้จริงอ่ะ ผมถามว่ารถไม่ติดเหรอใช่ไหม คมนาคมขนส่งเป็นยังไง สิ่งแวดล้อมเป็นยังไงครับ คุณจะมีความสุขอยู่กลุ่มเล็กๆโดยที่ประชาชนทั้งประเทศมันแย่ บริการทุกอย่างสูงอยู่ที่เดียวครับ คุณคิดว่ามันเป็นความเจริญ มีประเทศเจริญที่ไหนก็ทำกัน เจริญอยู่จุดเดียวมันมีที่ไหนก็ทำ แล้วคนที่อยู่ที่อื่นเขาไม่ใช่คนเหรอครับ คนอยู่ภาคอีสานไม่ใช่คนใช่ไหมอยู่ภาคใต้อยู่ภาคกลางไม่ใช่คนใช่ไหม มันจะเป็นคนเฉพาะคนในกรุงเทพเท่านั้นใช่ไหม ปัจจุบันนี้นะ มันเป็นโลกของความเท่าเทียมครับเป็นโลกของความสมานฉันท์เป็นมนุษย์ด้วยกัน เขาพูดถึงมนุษยชาติแล้ว ถ้ายังมาเกี่ยงงอกันอยู่ มันมันคนขอโทษมันคนไม่มีการศึกษา คนที่อ้างในหลวงนี่ขอโทษนะครับมันคนไม่มีการศึกษา มาอ้างในหลวงได้ยังไงวะ ใครไม่รักพ่อกูออกจากบ้านพ่อกู คุณพูดอย่างนี้ดิไม่เข้าใจเลยเอาอะไรมาคิด มันเป็นบ้านในหลวงได้ยังไง ในหลวงไม่ใช่คนเหรอ แล้วทำไมคนต้องรักในหลวงคนอื่นเขาไม่ใช่คนเหรอครับคุณไม่รักเขาเหรอ คุณไม่รักเขาเพราะเขาไม่รักในหลวงเหรอ มีเหตุผลเหรอ พูดไม่มีเหตุผลเลย ใช่ไหม
ค่ะ
ขอโทษจริงๆในหลวงมันพูดอะไรกับคุณมันทำอะไรให้คุณ ทำไมมันปัญญาอ่อนอย่างนั้นน่ะ ลูกคุณเห็นแก่เศษเนื้อ คุณเรียนการบริหารมันมีสองระบบคือระบบคุณธรรม กับระบบอุปถัมภ์ที่จักรภพเป็นแขพูดแล้วก็โดนหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยใช่ไหม คุณเรียนการบริหารหลักสูตรธรรมดาไม่ได้พูดถึงในหลวงนะ ผมถามคุณว่าคุณทำงานบริษัทหนึ่งนะคุณเป็นเจ้าของบริษัทคุณทำอะไรก็ได้ แล้วคุณไม่ตัดสินคนที่ความรู้ความสามารถผลงานคุณตัดสินเพราะว่าคุณชอบหน้ามันมันเป็นลูกคุณหลานคุณเนี่ย ผมถามว่าบริษัทคุณจะเจริญไหม คุณไม่เอาหลักคุณธรรมไม่เอาหลักคุณรู้ความสามารถเนี่ยมันจะเจริญไหม ในทำนองเดียวกันคุณคิดว่าเขาเป็นในหลวงในหลวงมีความรู้ความสามารถอะไร คุณอ้างสิ่งที่มันไม่มีคุณอ้างเรื่องโบราณโบราณคุณอ้างเรื่องที่ เดี๋ยวนี้เขาเลิกกันหมดแอฟริกาเขาก็ไม่มีอย่างนี้แล้วนะครับเพราะหมอผีเขาไม่มีแล้ว อินเดียเองเป็นต้นตำรับแท้ๆเทพเจ้าแรกอยู่ในอินเดียอินเดียเขาก็ไม่มีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าเราต้องก้าวข้ามสิ่งนี้ คำถามเดียวครับคุณรักมนุษย์ด้วยกันหรือเปล่า คุณเคารพมนุษย์ด้วยกันหรือเปล่า ถ้าคุณไม่รักมนุษย์ด้วยกันนะคุณอย่ามาอวดอย่างงู้นอย่างนี้เลยครับเป็นคนดงคนดีถือศีลกินเจ ไม่มีประโยชน์ครับ คุณจะเอาตัวรอดคนเดียวหรือยังไง เพราะฉะนั้น โดยความเป็นจริงแล้วเนี่ย โลกใบนี้มันอยู่ข้างเรามันอยู่ข้างความถูกต้อง คุณก็มองแผนที่โลกทั้งใบนะครับ ประชาธิปไตยกับเผด็จการใครมีมากกว่ากันใช่ไหม ประเทศเดี๋ยวนี้เขาดีขึ้นเรื่อยๆคนมันดีขึ้นพัฒนาขึ้นมันเข้าใจกันมากขึ้น เป็นอาเซียนจะเป็นหนึ่งเดียวอยู่แล้ว ขนาดต่างประเทศประเทศรอบบ้านเขาจะรวมเป็นประชาคมเดียวกัน ถ่ายเทกันได้การคมนาคมเชื่อมโยงกันได้ แต่คุณเป็นคนไทยด้วยกันนะคุณมาแยกกันเนี่ยนะแยกเป็นเหลืองเป็นแดงแยกเป็นรักในหลวงไม่รักในหลวงคสช เห็นด้วยไม่เห็นด้วยเป็นประชาธิปไตย ผมว่ามันแปลก สมัยนี้เขาเคารพประชาชนให้ประชาชนตัดสินครับ มีแต่ประเทศป่าเถื่อน ที่เอาอ้างความไม่สงบ การอ้างความไม่สงบนี่มันเป็นเรื่องสมัยสงครามเย็นน่ะ มันเป็นข้ออ้างของโจรน่ะไอ้ความไม่สงบเนี่ย แล้วมึงเป็นทหารเนี่ยมึงไปทำอะไรกันอยู่ใช่ไหมครับ
ให้คุณลุงพูดกับพี่น้อง ที่ขับเคลื่อนนะคะในการสนับสนุนทางวัดพระธรรมกายนะคะเพราะว่าขณะนี้นะคะตามข่าวล่าสุดเนี่ยก็มีรายงานว่าทางกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะจะเข้าจับกุมพระธรรมชโยภายในวันศุกร์นี้โดยจะใช้กำลังตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีนะคะสองกองร้อย จากปทุมธานีหนึ่งกองร้อยจังหวัดอยุธยาหนึ่งกองร้อยนะคะโดยขั้นตอนก็จะไปทำการปิดประตูที่เจ็ดไม่ให้บุคคลเข้าออก แล้วก็จะใช้กำลังเป็นกำแพงสองชั้นและจะใช้การเจรจาเป็นหลักแต่หากเจรจาไม่เป็นผลก็จะยังไม่ใช้กำลังเข้าปะทะโอ้นี่มันพูดกันขนาดนี้นี่กำลังพูดถึงพระนะคะคุณลุงแล้วก็กำลังพูดถึงพระที่ท่านเนี่ยได้รวบรวมตั้งกองทุนที่จะนำเงินไปคืนนะคะจากการที่ได้รับเงินมาแล้วเงินนั้นเป็นเงินที่สร้างความเสียหายนะคะให้กับทางสหกรณ์ท่านก็ได้ตั้งกองทุนเนี่ยก็คืนเงินไปขณะที่สภากาชาดไทยเนี่ยนะคะของราชินีสิริกิติ์กับสิรินธรเนี่ยไม่ได้คืนเงินอะไรเลยนะคะแต่ไม่ได้ถูกมันไม่ได้ไปปิดล้อมสภากาชาดไทยแบบนี้ฮะคุณลุงดูเขาคิดนะคะแผนกบิน อะไรของเขาเนี่ยค่ะคุณลุงโอ้โหฟังแล้วมันจะทำให้เกิดภาพอะไรให้ได้เลยใช่ไหมคะคือต้องการจะเห็นพี่น้องประชาชนเนี่ยจะต้องออกมาต่อต้านแล้วก็เกิดภาพที่สูญเสียหรือยังไงคะคุณลุงมันต้องการอะไรคะเนี่ยค่ะคุณลุงพูดกับพี่น้องเรานิดนึงค่ะประเด็นนี้ค่ะ
เราต้องพูดถึงความจริง ความจริงหรือเนื้อคืออะไร ไม่ใช่สิ่งที่เขาหลอกนะ เขาใส่หน้ากากคนไทยเรียกว่าหน้าเนื้อใจเสือ มือถือสากปากถือศีล สิ่งที่มันอ้างอยู่นี่ไม่ใช่กฎหมายนะครับพี่น้อง ฟังให้ชัดๆนะครับลูกศิษย์หลวงพ่อพระธรรมชโย สิ่งที่มันอ้างนี่ไม่ใช่กฎหมายมันเป็นกฎหมู่ครับ พวกมันเองมันไม่ทำอะไรเลยนะ ถึงหลวงพ่อพระธรรมชโยจะไม่รับเงินเครดิตของกลางก็โดนเรื่องอื่นครับ เอาเงินไปคืนแล้วก็ยังโดน ถึงไม่มีเรื่องนี้เอาเรื่องอื่น เอาเรื่องว่า บิดเบือนคำสอนแล้วถามว่ามันไม่บิดเบือนเหรอ กษัตริย์ภูมิพลมันไม่บิดเบือนเหรอ ไหนบอกจะปกครองแผ่นดินโดยธรรมมึงทรยศต่อคำปฏิญาณหรือเปล่า ไอ้คอสอชทุกวันเนี่ยถามหน่อยไอ้คนที่มาจับเนี่ย ไพบูลย์คุ้มฉายามันทำอะไรมันคุมทหารไปเข่นฆ่าประชาชนในวัดปทุมวนารามใช่ไหม วัดนี้เป็นวัดของกษัตริย์ใช่ไหม คนที่อนุญาตให้ทหารไปฆ่าคนในวัดคือใครครับถ้าไม่ใช่ประเทศประเทศอยู่วังสระปทุมใช่ไหม ไอ้เซ็นทรัลเวิลด์ที่เผาเป็นของใคร ที่ดินวังเพชรบูรณ์เก่าครับเป็นของสำนักงานทรัพย์สินของประเทศของพระเจ้าอยู่หัว ของกษัตริย์ภูมิพล แล้วใครรับรองไอ้โจรพวกนี้ก็กษัตริย์ภูมิพลใช่ไหม ผมอยากจะบอกตรงๆนะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่ หัวหน้าที่รับงานมาทำลายหลวงพ่อพระธรรมชโย ชื่อสิรินธรครับ หัวหน้ากปปสก็ชื่อสิรินธร โดยมีสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ย เป็นตัวแทน เรื่องนี้มันชัดเจนมากๆนะครับ จะเอาแบบเป็นพระในมหาลัยนาลันทาใช่ไหม พระสงฆ์เป็นหมื่นๆรูปตายหมดเลยอ่ะ เพราะโจรไม่กี่คนครับพระยอมให้โจรฆ่าแล้วได้อะไรครับ คือตาย พิสูจน์อะไรครับ พิสูจน์ว่าอาธรรมชนะธรรมะใช่ไหม ผมไม่ได้ให้ท่านสู้เพื่อธรรมชโย หลวงพ่อธรรมชโยไม่ใช่นะครับ ผมให้ท่านสู้เพื่อความถูกต้อง มันเป็นเวลา ให้ท่านได้เห็นสัจธรรม กรณีหลวงพ่อพระธรรมชโยถูกรังแกมันก็เหมือนคนอื่นถูกรังแก ในปีดีก็ถูกรังแกแบบนี้แหละ ปีดีฆ่าในหลวง คนที่ฆ่าในหลวงก็คือรัชกาลที่เก้าแล้วปีดีเป็นคนช่วยแล้วได้อะไรครับ อันนั้นขนาดช่วยชีวิตภูมิพลนะ กลับประเทศไม่ได้มาได้แต่กระดูก เมียก็โดนจับลูกก็โดนจับ พรรคพวกเพื่อนฝูงโดนฆ่าตายหมดเนี่ย ทั้งในเตียงทั้งใครต่อใครในคลองสี่รัฐมนตรี โดนเผาฆ่าตายหมด นี่คือสิ่งที่เขาได้รับ ท่านพิมลธรรมเป็นยังไง ท่านผิดอะไร ท่านอยู่เฉยๆไปหาว่าท่านเสพเวชมรรค เอาผู้ชายมาเป็นผัวเออ พระพิมลธรรมเนี่ยเสพเวชมรรค หลักฐานเท็จทั้งนั้นครับพยานก็เท็จ ต่อมายังไงครับ พระพุทธวิปัสสนา ซ่องสุมผู้คนเป็นคอมมิวนิสต์ ถอดสมณศักดิ์จับท่านสึกเอาท่านไปขัง แล้วก็ไม่บรรจุไม่อะไรเลยครับปล่อยเป็นสิบสิบปี ปล่อยให้ท่านแก่ตายไปเอง สมัยก่อนครูบาศรีวิชัยเป็นยังไงครับ ไม่ยอมรับกฎเกณฑ์เขา สิ่งที่กำลังทำมันคือการกระทำของโจรกฎของโจรครับ ถ้าศิษย์หลวงพ่อพระธรรมชโยยอมรับ ก็คือยอมรับกฎโจรยอมรับว่าตัวเองเป็นโจร ถ้าไม่สู้เท่ากับยอมรับโจรนะครับยอมรับตัวเองเป็นโจรแล้วยอมรับให้มันรังแกคนทั้งประเทศ ยอมรับให้มันทำลายอนาคตลูกหลานเราอ่ะ เพราะฉะนั้น กรณีที่เกิดกับหลวงพ่อพระธรรมชโยมันเป็นกรณีที่ชี้ให้เห็นสัจธรรม ชี้ให้เห็นว่าประเทศนี้มันเป็นยังไงมันเป็นโรคอะไร ประเทศนี้มันเป็นโรคครับต้องแก้ที่โรคแก้ที่ต้นเหตุ ต้นเหตุคืออำนาจมันไม่ได้เป็นของประชาชน อำนาจมันไม่มีความชอบธรรม ประเทศนี้ไม่มีกษัตริย์มีแต่ทรราชที่ชื่อภูมิพล แล้วองค์ต่อไปมันก็จะเป็นได้แค่ทรราชครับ จะให้ประเทศนี้มันมีแต่ทรราชหรือไง ถ้าคุณเป็นศิษย์ตถาคตคุณเป็นศิษย์คริสตศาสนาหรือเป็นศิษย์ของพระมหามัด คุณจะต้องทำความถูกต้องให้ปรากฏนะครับ คุณจะนับถืออะไรไม่เป็นไรหรอกแต่ความถูกต้องคือความถูกต้อง คุณต้องรักมนุษย์คุณต้องรักความเท่าเทียมคุณต้องรักความถูกต้อง ถ้าคุณเห็นหลวงพ่อธรรมชโยถูกรังแกขนาดนี้ แล้วคุณยังนิ่งอยู่ได้ คุณไม่ใช่คนครับ มันก็เท่านี้แหละเพราะฉะนั้นช่วยกันคิดช่วยกันทำครับ โอกาสที่เป็นโอกาสดีที่เราจะได้ทำธรรมทานครั้งยิ่งใหญ่ ประกาศความถูกต้อง สร้างความถูกต้องให้มันเกิดขึ้นในแผ่นดินนี้เสียที หกสิบปีราชการเนี่ย ยึดอำนาจปล้นอำนาจทำลายคนดีมาตลอด ยังไม่พออีกหรือยังไงจะให้อยู่อีกกี่ปี จบได้แล้วครับ แผ่นดินที่ไม่มีความเป็นธรรมมันต้องจบ ต้องหมด ต้องช่วยกันครับ ใครทำอะไรได้ทำคิดอะไรได้คิด
อืม
มันต้องรอดทุกคนนะครับไม่มีใครคนใดคนหนึ่งกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งรอดไม่มีทาง ต้องสามัคคีกันเท่านั้น ต้องสร้างประวัติศาสตร์ขึ้นมา ให้คนรุ่นต่อไปได้พูดถึงคนรุ่นนี้ ว่าคนรุ่นนี้ มันมีความรับผิดชอบ มันยังรับผิดชอบในอนาคตลูกหลาน ผมก็ช่วยกันคิดแล้วก็ทำให้มันเป็นจริง งานนี้เราแพ้ไม่ได้ เพราะมันจะย่ำยีเราไปเรื่อยๆมันทำลายความเป็นคนของเรามากพอแล้ว กฎหมายหรือรัฐธรรมนูญก็คือว่า อำนาจต้องเป็นของประชาชน ประชาชนต้องเท่ากันต้องรักประชาชนรักในมนุษย์อันนี้คือกฎของมนุษย์ครับ คือกฎของโลก สิ่งที่มันทำอยู่ทุกวันนี้มีประเทศไหนยอมรับ ก็มีแต่พวกมันเองแหละครับที่อ้างกฎหมาย ธรรมกายหลวงพ่อธรรมชโยโดนวันนี้จะได้รู้ครับว่าคนอื่นเขาโดนมาแล้วเป็นยังไง แล้วคนที่ยังไม่โดนอย่าคิดว่าจะไม่โดนนะครับ
อืมค่ะ
โดนทั้งหมดนะครับ คุณจะเป็นเสื้อเหลืองเสื้อแดงสลิม คุณก็จะโดนความไม่เป็นธรรมอย่างเงี้ย แล้วลูกหลานคุณ ก็จะต้องขายวิญญาณให้กับพวกปีศาจซาตานทั้งหลายแหล่นี่แหละครับมันจึงจะอยู่ได้ไม่อย่างนั้นมันอยู่ไม่ได้ คุณก็เลือกเอาแล้วกัน เพราะอนาคตเป็นยังไง มันอยู่ที่วันนี้คุณจะทำอะไร ผมว่าก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับ
ค่ะคุณลุงคะค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงมากๆเลยนะคะทิ้งท้ายไว้ฮะจะจะอยู่แบบที่เขาให้เขาโยนเศษเนื้อมาแล้วก็ ต้องอยู่อย่างขายวิญญาณให้กับพวกผีป่าซาตานพวกนี้นะคะคุณลุงนะพี่น้องลองไปคิดดูค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณลุงสนามหลวงมากๆเลยนะคะคุณลุงแล้วก็สัปดาห์หน้าพบกันนะคะคุณลุงพี่น้องฝากให้คุณลุงรักษาสุขภาพด้วยค่ะ
ครับขอบคุณมาก
ค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ